ไงดีขึ้นไหมอ่ะ
อ่าวันนี้เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวเกาะนามินะครับ นี่ก็เป็น อ่าต้นสนเก่าแก่นะครับแห่งเกาะนามิเอาหันหน้ามาสิเด็กๆพี่เข้มพี่เข้ม
น้ำแล้ว
หันหน้ามาสิลูก โอ้โหไอ้ลิงน้อย
มาอยู่กับป้า
นี่เราก็เดินดูนะครับบรรยากาศ
เข้มมามาอยู่กับป้ามาถ่ายกับป้าเร็ว
เอาอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณสององศานะครับก็ ถือได้ว่า หนาวจัดเลยนะครับก็มีนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น จีนเกาหลี อันนี้ประเทศไหนเนาะนี่
ๆอ่าหมายถึงคนหรือประเทศ
หมายถึงคนหมายถึงคน
เบื้องหน้าโลดเบื้องหน้าโลด
โอ้ดูหน้าแล้วน่าจะเป็นสารคามนะครับ อ่ะ อ้าว อ้าวโยนนี้โยนนี้เอาหนึ่งสอง เอ้นะครับสวยมากเลยนะครับใบไม้เอ๊ะใบอะไรทำไมมันสีนี้วะ ฮะ
ใบเมเปิล มันปลิวมา
มันปลิวมาจากไหนทำไมมาอยู่นี่หมด
เห็นนกกระจอกเทศด้วย
โอ้นะครับมีนกกระจอกเทศด้วย อ๋อ
แคม
ก็ดูนะครับ ไอ้ลิงจ๋อ
แคม
ลิงจ๋อเร็วๆมาเร็ว
ไปเจ้าเลย
มาดูต้นสนกันนะครับไม่ต้องไปดู
ลิงพากันเห็ดอีหยัง
โอ้โหนะฮะ สนเป็น สนจักใบวันนี้โอ้สนหลายใบด้วยนี่ <laughs> นะครับก็ดูบรรยากาศนะครับ บนเกาะนี้จะไม่มีรถ มีรถยนต์ส่วนใหญ่เป็นใช้ ไฟฟ้านะครับ อ่ะ จะดูนะครับมี หนุ่มสาวชาวเกาหลีเองก็มาเที่ยว โอ้โอ้ จ้าเอ๋ อ๋อถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ จ้าเอ๋
วันนี้มาถ่ายเอากล้องหน้าดิ